ตอนนี้ 17 นาฬิกาครับ บรรยากาศยามเย็นเวลานี้นะ 17 นาฬิกาเป็นอย่างไรบ้างเนาะ นี่ครับ เด็กๆก็เล่นกันอยู่ตรงนี้นะครับ ร้านค้าร้านขายกำลังเตรียมตัวปิดนะครับ ผ่านไปอีกหนึ่งวันครับ วันนี้ บรรยากาศ รอบเย็น เต็มไปด้วยมิตรภาพและความหวังนะของชาวบ้านนะ ชาวบ้านมากับหวังอยากขายของนะครับ ขายดีๆนะครับ นะให้กับนักท่องเที่ยวให้กับแม่ๆพ่อพลายเอกชัยที่เดินทางมาเยี่ยมมาชมมา ดูนะครับ ช้างพลายเอกชัยนะครับ อ้าวย้ายไปอยู่ข้างนอกแล้วร้านนี้อ้าวน้าแม่ไปไหนแล้ว อ๋อแม่อยู่โน่นโอ้แม่อุ้ม น้องใช่ไหมอุ้มข้างหลาน น้องโอ้ นี่ฮะมาขายข้าวโพดต้มโอ้เหลืออยู่3 ถุง 4-5 ถุงมะนาวมะนาวบ่เนี่ย อ๋อมาขายมะนาวขายกล้วยนะครับ ตอนนี้ก็ หมดไปเนาะ ทำแล้วนะครับ
ดูเลขให้ FC หน่อยจะเอาเลขไหน สั่งจองลอตเตอรี่ได้เลยครับ
อ๋อ ครับอ๋อย้ายทำเลแล้วเมื่อกี้อยู่ฝั่งนู้นย้ายฝั่งย้ายข้างแล้วมาอยู่ฝั่งนี้
อ่อน
คนสองล่างเป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อเหรอครับ
เช้าไปล่างหนึ่งเย็นมาอีกล่างหนึ่ง
เอ้า โต๊ะอี้หักไปตัวหนึ่งตรงนั้นของใครทำหักอะ
นั่นแหละอย่าไปพูดไม่เอามัน
แม่ค้าบอก
เหรอ
เป็นสิ่งไม่ดี
เออจะว่าบาปจะหากะมานึงแหม
เจ้าพจบ้าบอก
เอาไปเลย
เออ
ไปซ่อนสองซ่อนสองกับบ่ฟัง
เออ
ไปตัวน้อยๆนี้
เจ้าก็มาซ่อนสองให้เล่า
ไปตัวน้อยๆนี้
บ่
อย่าไปว่าหลายเดี๋ยวที่ให้ อุตส่าห์ขายหวยว่าที่เอาเงินไปลดความอ้วนได้นี่
รถเดิมไม่ใช่สิถูก
โอ้บ่เลย
เออ นี่ครับแม่ค้าเพิ่นก็มากับลูกโอ้ลูกสาวเพิ่นก็ขายของตัวนี้ครับพี่น้อง บรรยากาศรอบเย็น เวลานี้ ฝนตกอีกบ่เนาะมื้อแลงนี่เนาะ อย่าตกเด้อ เปียกเปียกเปิกเปิกผ้าสิหมดใส่แล้วบ่แม่นหยังดอกครับผ้าสิหมดใส่แล้วสิไปซักผ้าซะเด้บัดนี้ นะสิหาเวลาไปซักผ้าคันสิไปซักก็ย้าน
แค่สกิดค่าเดียว
บ่มีหม้องตากนะครับแดดบ่มี สิแห้งบ่ทันนะครับ เอาย่างเลาะเบิ่งหน้าศูนย์ครับหน้าศูนย์ช้างเป็นยังไงนะครับ มีกกสะเดาด้วยเนี่ย มีกกสะเดาโอ้กกใหญ่เลย ถ้าช่วง นู่นแหละครับช่วงเกี่ยวข้าวเนาะสะเดาเริ่มออกนะ มาเก็บ ได้เลยเป็นโต๊ะสะเดาวะล่ะ กกสะเดาวะล่ะพ่อบ้านเนี่ย เนาะน่าจะแม่นอยู่ดอกผมว่า เอาแม่ค้ากลับแล้วบ่
รับราคา
มื้อนี้พ่อขายได้บ่ลอตเตอรี่
มาค่ะ
โอ้
มาจะว่าหอดเด็กออกคนละค่ะ
โอ้ มาคือเก่าเนาะ
แล้วสิมาอย่างฮอดปานนั้น คือจะขายบ่ล่ะ
แม่ค้าขายดีครับลอตเตอรี่เนาะ
แต่ว่าอีก
หลายคนได้เลขได้เบอร์จากพ่อพลายก็แวะมาซื้อตรงนี้เลย ตรงหน้าศูนย์นี้เลย
บ่มีเอามาอีกค่ะมีแค่ซ้ำนี่แหละ ค่ะแล้วเมียล่ะ
กลับแล้วครับ 17 นาฬิกานะครับเวลานี้ก็ เริ่มค่ำแล้ว เริ่มมืดแล้วนะครับ
โอ้ยมืดแล้ว
โอ้ยแล้วต้นแม่ค้าได้ขายของมาขาดมาเนี่ย
ตามไปดีใครของบ่ขาดเลย
ขายบ่หมดเลย เอาบ่แพงดอกมีแต่ทุนเนาะ
จ้ะ
มีแต่กำไรทุนได้แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> ทุนได้แล้ว
ไม่แล้ว
บ่เป็นหยังคันอันนี้บ่บูดบ่เสียกะเอามาขายต่อมื้ออื่น ยากในข้าวโพดละ ยังอยู่อยากถุง1 2 3
สี่ถุงเองจ้ะ
3ถุงกะบ่เป็นหยังดอก
คนละถุงละถุงกันหมดแล้วข้าวโพด
เดี๋ยวก็หมดเนี่ยมาอีกคันนึงแล้วนี่เพิ่นมาเห็นบ่นี่ เพิ่นก็สิซอยซื้ออยู่ดอก เอาแก้วน้ำออกลายอย่าไปวางมันบ่งามแก้วน้ำแล้วก็ขวดน้ำอ่ะ วางลงให้ของเฮาเด่นๆตัว ใช่อันอื่นเด่นๆก็ของเฮาได้จังได
บ่ต้องห่วงกิน
หั่นล่ะ
แม่ค้าหิวแม่ค้าหน่อยไว้แต่โรงเรียนหิว
ข้าวก็มีตัวข้าวกล้องนี่ได้หอยอยู่หั่นได้คือบ่เอาไปกินน่ะ เนี่ยให้ลูกให้หลานมากินของเจ้าก็ได้เดี๋ยวจะกล้องแนวเนี่ยเอา
เอาไปดิ
โอ้จ้าเดี๋ยวป้ามาก่อนเดี๋ยวแม่ทิ้งที่ขวดไว้นี่เลยให้ป้ามารับ ค่ะ
เอานี่ล่ะหิวก็กิน
วางก่อนค่ะมารับข้าวค่ะวางขวดค่ะรับข้าวก่อน
นี่เอา นี่เอากินลูก
บ๊ายบายก่อนนะคะบ๊ายบาย
เธอเนี่ยอร่อยอย่างดีเลยเนี่ย
กินเลยโอ้ตาย ชอบไหม
เออ
กินเลยค่ะหนูกินเลยเนาะ
นั่นแหละกินตัวนั้นแหละ จะได้ไม่หิว อย่างดีเลยเนี่ย
วางข้างล่าง
ไส้กรอกอย่างดีเลยเอามุย
กินข้าวไหมกินไข่ดาวเหรอ
นี่ครับ
ตายแล้วหนูกิน
ข้างทางเรา หญ้าตัดออกไปก็โอเคเนาะดูโล่งไปหมดนะครับดูไม่รก สาธุสาตา
ไม่ปล่อยกินได้ทั้งวันเลยเนี่ย ป้าจ๋าหนูมาแล้วบ๊ายบาย รถมาแล้ว มาแล้วกันขับไปยังมีอยู่ด้วยเหรอ
ที่6 โมง
อยู่ที่ไก่
ตอนยังอยู่6 โมงทุ่มนึงก็ยังมา
โอ้กว่าจะมาถึงนะ
มีคนที่กลับบ้านบางทีเลิกงานมาพา
อ๋อแวะ
ครอบครัว
บ๊ายบายเดินมาแล้วค่ะ เชิญค่ะไอ้บอกค่ะได้ก็เชิญค่ะ
เอานี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าศูนย์ช้างทองคำเวลานี้ครับ 17 นาฬิกาครับตอนนี้
มาแล้ว
เริ่มค่ำแล้วเนาะ
ดาด้าเด้เด้ดาด้าเด้ ดาด้า
เอาไปไว้ให้แล้วไง
ไม่ได้หรอกคิดฮอด ไปฟ้องอะไรตอนกลางวันนะ
อันนี้ม้าเจ้าบ่เนี่ย อ๋อม้าอ้วนขึ้นเจ้าของเนาะ
บ้านเลย
บ่
ไม่อยู่กันหลายเดือนแล้ว
ก็บอกว่าเขาบ้าน ยายบอกย้ำเขาให้ก็บ่กินว่าซั่น โอ้ยมันไปอยู่น้ำกินทุกอย่างว่าซั่น
โอ้ยทั้ง
ว่าแล้วว่าซั่น
อิ่มแล้วกินทั้งวันดูตัวมันโตแล้วนะ
ร้านค้าร้านขายก็กำลังเริ่มเจ็บครับพรุ่งนี้ มาอีกวันสู้อีกวันเนาะ วันนี้ก็นั่งมึงบรรยากาศหน้าศูนย์ช้างทองคำครับ กับบรรยากาศเย็นสบายนะครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้ ฝาก Facebook มานาสตอรี่เด้อโลโก้สีเขียวครับไปกดติดตามดันๆให้นะครับพี่น้อง อีก 2,000 คนครับสิถึงหมื่นเนาะ ถึงหมื่นถึงเปิดสร้างรายได้ได้นะตอนนี้ก็ฝากพี่น้องสนับสนุนเด้อนะครับ